ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในวันที่ เก้า สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นะฮะที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือจุดปูรณมีเพ็ญนะครับ คือเป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เนี่ยนะฮะอยู่ตรงกันข้ามกันนะฮะแล้วก็องศาสนิทกันเลยนะครับเขาเรียกจุดปูรณมีนะฮะ ในเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับในทางโหราศาสตร์พระเวทนะฮะเขาเชื่อว่านะจะมีผล นะฮะต่อดวงชะตาแบบหนักหน่วงขึ้น เพราะฉะนั้นจุดที่เก้าเนี่ยนะครับ เป็นภพที่เขาเรียกว่าภพสุภะหรือสุภภพเป็นภพแห่งความโชคดีศาสนาความศรัทธาอุดมการณ์ครูอาจารย์การเดินทางไกลแม้กระทั่งแสงสว่างทางปัญญาหรือความเชื่อ พระจันทร์เพ็ญนี่ในช่วงเวลานี้นะฮะเป็นเวลาแห่งการตื่นรู้ด้วยปัญญาและการกลับมาเชื่อมกับเป้าหมายสูงสุดในชีวิตอีกครั้งฉะนั้นคำทำนายช่วงเวลานี้คือเวลาที่คุณจะได้คำตอบจากจักรวาลว่าคุณควรทำอะไรต่อหลายคนจะมีโชคแบบฟุกๆหรือมีคนแนะนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อาจได้รับแรงบันดาลใจอยากเรียนต่อหรือเดินทางเพื่อขยายขอบฟ้านะฮะบางคนเหมาะคือในช่วงนี้เหมาะเข้าคอร์สระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเหมาะเข้าหาครูบาอาจารย์เหมาะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆคุณจะเห็นสัจธรรมบางอย่างที่ทำให้คุณเข้าใจว่าที่ผ่านมาไม่ใช่ความล้มเหลวแต่มันคือบทเรียนศักดิ์สิทธิ์ของคุณ นะฮะ ช่วงนี้ผมแนะนำนะเพื่อเสริมพลังที่การเกิดจุดพระจันทร์เพ็ญในจุดที่เก้านี้นะฮะ ให้คุณเขียนสิบสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากความเจ็บปวดแล้วเผาไปในคืนพระจันทร์เต็มดวงจากนั้นเขียนใหม่สิบสิ่งที่ฉันจะใช้ชีวิตด้วยแสงแห่งปัญญา เพราะนั้นนะครับในช่วงเวลานี้บางคนมีโชคจากผู้ใหญ่มีโชคจากคนที่อายุมากกว่าหรือผู้หลักผู้ใหญ่กว่า ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม คือในช่วงวันที่เก้าถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ย เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ใน ราศีกรกฎบางคนได้ connection ได้เครือข่ายที่กว้างขึ้นนะครับแต่พอหลังวันที่ สิบเจ็ดสิงหาไปหนึ่งเดือนดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีในจุดที่สี่นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังของผู้นำชื่อเสียงเมื่อมาอยู่ในจุดที่สี่เป็นพลังที่ผลักให้คุณจัดการชีวิตภายในบ้านให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้นเพราะนั้นนะครับคุณจะมีภาระมากขึ้นในบ้านหรือมีบทบาทเป็นผู้นำครอบครัวอย่างจริงจัง มีเกณฑ์ตกแต่งบ้านขายซื้อทรัพย์สินนะฮะหรือปรับเปลี่ยน ชีวิต ที่อยู่อาศัยปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยใหม่นะฮะเป็นช่วงที่ความอบอุ่นในครอบครัวจะเติมเต็มใจคุณ ถ้าคุณกล้าพูดแบบตรงไปตรงมาอย่าลืมนะฮะพลังคือในช่วงนี้พอที่อยู่ในจุดที่สี่เนี่ยให้โฟกัสนะถึงบ้านครอบครัวมากขึ้นบ้านคือฐานพลังของราศีพฤษภเมื่อบ้านมั่นคงใจคุณจะพร้อมออกไปสร้างโลกใหม่ได้เต็มที่บางคนมีโชคดีจากบ้านจากรถจากญาติพี่น้องจากจากการทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะบางคนได้ของชิ้นใหญ่ ในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ คือดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวเข้าเรือนที่สามคุณจะติดต่อสื่อสารพบปะมากขึ้นนะครับดาวศุกร์เนี่ยนะฮะเข้าเรือนที่สามคือการสื่อสารการเรียนการค้าดาวศุกร์เจ้าเรือนของราศีพฤษภเองนะการเคลื่อนผ่านเรือนที่สามหมายถึงการที่พลังของเสน่ห์พลังการสร้างสัมพันธ์และศิลปะของคุณจะถูกส่งออกผ่านการสื่อสารเพราะนั้นนะครับเหมาะกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆที่เกี่ยวกับการพูดการเขียนการสอน คุณจะมีคำพูดที่ทรงพลังและโน้มน้าวใจมากกว่าปกติความรักอาจเริ่มจากการพูดคุยแชทหรือทำงานร่วมกัน คนอาจจะได้เข้าสังคมมากขึ้นแต่ดาวศุกร์เนี่ยมาจากเรือนอริด้วยคือจะมีบททดสอบกับความสัมพันธ์ด้วยใครที่ไม่ดีจะไม่ดีให้เห็นมีเรื่องใครดีกับเราถ้ามีปัญหาก็จะเคลียร์กันได้นะครับต้องระวังมีเพื่อนร่วมงานจับผิดมีญาติบางคนจ้องจับผิดหรือมี เรื่องจุกจิกจากญาติมีคนที่คุณไม่อยากติดต่อก็ติดต่อมาด้วยนะในช่วงนี้ให้เสริม ให้เสริมพลังโดยการเริ่มสร้างแบรนด์ตัวเองผ่านสิ่งที่คุณถนัดพอดแคสต์บทความหรือไลฟ์สดเรื่องที่คุณรัก ดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมด้วยนะครับดาวเสาร์เนี่ยนะฮะ ย้ายคือเรือนที่สิบของพฤษภ นะฮะดาวเสาร์ย้ายเข้ามาเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะการงานความสำเร็จชื่อเสียงในสังคมเสาร์คือดาวแห่งวินัยแรงกดดันและการเติบโตยั่งช้าแต่ยั่งยืนเมื่อเข้าสู่เรือนที่สิบของคุณเสาร์จะสอนให้คุณสร้างสิ่งที่เรียกว่ามั่นคงไม่ใช่แค่ดังชั่วคราวเพราะนั้นนะครับคำทำนายในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีภาระงานมากขึ้น หรือเจอโจทย์ยากที่ทำให้คุณต้องโตขึ้นผู้ใหญ่จะจับตาดูผลงานของคุณอย่างเข้มงวดนะถ้าทำได้จะได้รับการยอมรับที่แท้จริง ใครที่อดทนและมีเป้าหมายชัดเจนในอาชีพจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่มั่นคง ข้อเตือนใจอย่าคือในช่วงพระเสาร์อยู่ตรงนี้อาจจะมีเรื่องเครียดบ้างมีเรื่องแบกรับบ้างนะครับ ถ้าไม่รักในสิ่งที่ทำช่วงนี้จะรู้สึกหมดแรงแต่ถ้ารักในเป้าหมายคุณจะชนะด้วยวินัย ดาวพุธจะเข้าสู่ราศีสิงห์ด้วยเป็นดาวการเงิน ของคุณบางคนได้มีรายจ่ายจากกลับบ้านกับรถกับยวดยานพาหนะหรือใครรอเงินจากบ้านจากรถจากยวดยานพาหนะนะมีความสำเร็จบางคนได้ใช้จ่ายไปกับของในบ้านหรือกับญาติพี่น้องนะฮะหรือมีญาติมาคุยเรื่องเงินทองทองนะครับในช่วงเวลานี้คือดาวพุธแต่ข้อดีคือดาวพุธเป็นดาวการคิดการพูดและการวางกลยุทธ์พอเข้ามาเสริมกับอาทิตย์ในจุดที่สี่เนี่ยคุณจะมีพลังในการจัดการจัดระเบียบชีวิตภายในอย่างเฉียบคมเหมาะมากกับการจัดการบ้านนะฮะทำเอกสารทางอสังหาริมทรัพย์หรือเคลียร์ปัญหาครอบครัวที่ค้างค้างคุณจะสามารถพูดคุยประเด็นที่ลึกหรือเคยเลี่ยงได้อย่างมีสติใครทำธุรกิจจากบ้านนะฮะหรือทำงานออนไลน์จากบ้านจะมีไอเดียใหม่ที่ใช่เคล็ดลับนั่งเงียบๆกับตัวเองแล้วเขียนแผนบ้านในฝันของคุณพลังดาวจะช่วยให้แผนนั้นเกิดจริงนั้นนะฮะพระจันทร์เพ็ญในจุดที่เก้าเป็นจุดตื่นรู้เปลี่ยนวิถีชีวิตจากภายในเช่นความเชื่อปัญญาแสงสว่างทำบุญขึ้นในช่วงนี้นะฮะให้คุณสร้างฐานพลังจากบ้านและครอบครัวให้คุณพูดให้มากพูดสิ่งดีๆพูดเป็นองค์ความรู้สื่อสารแล้วจะมีพลังรักกลับมา เป็นช่วงสื่อสารมีเสน่ห์ดึงดูดความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญคุณต้องมีวินัยเมื่อพระเสาร์มาอยู่ในเรือนการงานใครที่จับงานต่างประเทศจะมีความสำเร็จใครบางคนได้งานจากผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นในดวงชะตานั่นนี่คือดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ นะฮะแต่ดาวการเงินควงคู่พระอาทิตย์ขาดเงินต้องได้เงินบางคนเนี่ยนะมีแหล่ง รายได้เพิ่มเข้ามาและเมื่อฟังมาถึงตอนนี้นะครับถ้าคุณยังไม่รวยอย่าเพิ่งโทษโชคชะตาหรือดวงดาว เพราะบางทีคุณแค่ยังไม่เคยใช้พลังราศีเกิดของตัวเองอย่างถูกต้องเลยก็ได้ลองดูคนเหล่านี้นะฮะอย่างสตีฟ จ็อบส์เขาใช้พลังของราศีเกิดแห่งการคิดนอกกรอบนำอนาคตจนสร้าง Apple ให้เปลี่ยนโลกอีลอน มัสก์นะฮะใช้พลังสัญชาตญาณและการปกป้องอนาคตมนุษยชาติสร้างเทสลา SpaceX นะฮะโอปราห์วินฟรีใช้พลังแห่งระเบียบวินัยและเป้าหมายนะฮะจนกลายเป็นผู้หญิงผิวสีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกรีฮันน่าใช้ความแตกต่างความกล้าและความคิดสร้างสรรค์ไปสู่ธุรกิจพันล้านนะฮะแล้วคุณล่ะพลังของราศีคุณคืออะไรคุณใช้มันแล้วหรือยัง หรือปล่อยให้มันนอนหลับทั้งชีวิตถ้าคุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่กว่านี้ คุณไม่ได้คิดไปเองนะฮะแต่จักรวาลกำลังสื่อสารกับคุณอยู่นะครับ นี่คือคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของจักรราศีที่คุณเกิดนะครับจะพาคุณถอดรหัสความมั่งคั่งเฉพาะตัวจาก ราศีที่คุณเกิดและใช้พลังราศีเกิดอย่างที่มันควรจะเป็นไม่ต้องเดาไม่ต้องฝืนไม่ต้องพึ่งดวงใครแต่ใช้พลังจักรวาลในตัวคุณเฉพาะราศีที่คุณเกิดให้ถูกจังหวะเพราะทุกคนที่ร่ำรวยระดับโลกไม่ใช่เพราะเขาโชคดีแต่เพราะเขารู้ว่าตัวเองคือใครและใช้ราศีของตัวเองอย่างสุดขีดแม้เขาไม่รู้ตัวว่ากำลังใช้พลังราศีนั้นนะครับฉะนั้นนะครับคอร์สนี้นะครับจะได้พร้อมกับ e-book workbook เล่มนี้นะฮะ workbook เล่มนี้นะฮะจะเป็นเหมือนกับสมุดที่จะเขียนชีวิตใหม่ที่จะมั่งคั่งกว่าเดิมนะครับให้กับคุณนะฮะได้ฝึกทำด้วยนะฮะฉะนั้นคอร์สออนไลน์เนี่ยหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งเรียนซ้ำได้ตลอดนะฮะหนึ่งปีตอนนี้เนี่ยคอร์สเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเรียนได้แล้วห้าสิบกฎแรกยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะให้อยู่ตอนนี้นะฮะมีโปรพิเศษทักไปหาแอดมินเลยนะฮะบอกขอโปรพิเศษหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งบอกว่าบอกราศีเกิดด้วยนะฮะแล้วเขาจะส่งโปรดีๆมาให้คุณนะในช่วงระหว่างคอร์สทำนี้ผมจะเอาประสบการณ์ท่านที่เรียนนะฮะเพียงแค่ไม่กี่กฎนะเอาไม่ให้ดูนะเนี่ยคนนี้เขาบอกเขาไลน์มาบอกว่าอาจารย์คะหนูไม่เคยคิดว่าการใช้ชีวิตแบบสวยขึ้นรวยขึ้นจะเกิดขึ้นจริงได้หลังจากเรียนไปแค่สิบกฎแรกหนูตัดสินใจเปลี่ยนแพ็กเกจสินค้าใหม่ใช้คำบางคำที่อาจารย์บอกในคลิปและภายในเจ็ดวันยอดขายพุ่ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่หนูแทบไม่ได้โฆษณาเลยลูกค้าเริ่มพูดกับหนูว่าคุณดูมีพลังบางอย่างที่คนอื่นไม่มีและหนูก็รู้ว่านั่นแหละคือสนามพลังเฉพาะคนเกิดราศีของหนูนะตามที่อาจารย์สอนขอบคุณมากจริงๆที่ทำให้ หนูรวยขึ้นได้โดยไม่ต้องฝืนเป็นคนอื่นเลย เรามาดูอีกคนนึงเขาไลน์มาบอกว่าผมมาแบบอยากรู้แค่ว่าคอร์สนี้มัน work ไหมไม่ได้คาดหวังอะไรแต่หลังจากผมเรียนกฎข้อที่ห้าไปแล้วปรับวิธีเสนอขายแค่เล็กน้อยผมปิดยอดได้ สี่แสน บาทภายในห้าวันจากลูกค้าที่บอกผมว่าคิดก่อนนะทุกคำสอนมันเป็นปฏิบัติมากไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจแต่มันคือระบบความมั่งคั่งของคนที่เกิดมาเพื่อเป็นนักรบด้านการเงินอย่างผมนี่ไม่ใช่คอร์สธรรมดาแต่มันคือ blueprint รวยเร็วสำหรับคนที่พร้อมลงมือจริงคนนี้บอก หนูหนูเคยลองหลายคอร์สมากแต่สุดท้ายก็วนกลับมาคิดมากไม่ลงมือกลัวล้มเหลวแต่พอเจอคอร์สร้อยกฎของราศีหนูหนูเริ่มทำตามโดยไม่คิดมากเพราะคำอธิบายมันชัดนะฮะและพลังของอาจารย์ก็มั่นมากผลลัพธ์หนูเปิดอ่า สินค้าล็อตแรกนะฮะครั้งแรกในชีวิตได้เงิน เก้าพันเก้าร้อย บาทในสามวันทั้งที่เมื่อก่อนกลัวการตั้งราคามาเป็นปีนะขอบคุณจริงๆอาจารย์ไม่ได้สอนแค่วิธีหาเงินนะฮะแต่อาจารย์ปลุกใจคนที่ไม่เชื่อว่าตัวเองรวยได้อย่างหนูให้เริ่มต้นค่ะ คนนี้บอกหนูเป็นแม่บ้านที่เก็บเงินไม่เคยพอทั้งที่วางแผนเยอะมากคุมทุกบาทแต่เงินก็หายไปกับเรื่องไม่คาดคิดตลอดแต่พอเจอเรียนคอร์สนี้ได้สูตรเก็บเงินที่มันเข้ากับธรรมชาติของราศีเกิดหนูเลยนะจากติดลบ สามพัน ทุกเดือนเหลือเก็บ หนึ่งหมื่น บาทภายในเดือนแรกน้ำตาไหลเลยค่ะนี่คือครั้งแรกที่หนูรู้สึกว่าบริหารเงินได้เหมือนคนมีบุญไม่ใช่คนที่ต้องเอาตัวรอดคนนี้บอกว่า เมื่อก่อนหนูใช้ชีวิตแบบรอวาสนาคิดว่าถ้าบุญมาเมื่อไหร่คงจะรวยได้สักวันแต่ข้อนี้ทำให้หนูเข้าใจว่าบุญที่ยังไม่ปลุกคือพลังที่ยังไม่ส่งออกไปแค่เรียนสิบกฎแรกหนูเริ่มเปลี่ยนจากนั่งภาวนามาเปิดรับงานแบบใหม่ได้เงินก้อนแรก สองหมื่นสองพัน บาทนะฮะจากการแชร์เรื่องพลังงานในกลุ่มที่หนูเคยกลัวจะโดนด่าตอนนี้หนูเชื่อแล้วค่ะว่าอาจารย์ไม่ได้แค่สอนแต่เป็นผู้ปลุกพลังกรรมดีให้ลุกขึ้นใช้ประโยชน์จริงๆขอบคุณ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับท่านที่เรียนนะครับนะสำหรับท่านใดอยากจะเรียนนะตอนนี้ก็มีโปรดี